อาจารย์อธิบายเลยครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชม
ครับครับคุณเทนครับ อันนี้คือผงขมิ้นชันทั่วๆไปนะครับที่เราตากแห้งหรือไปอบแล้วมาเป็นผงแล้วใส่แคปซูลกินกันนะครับก็คือเป็นรูปผงอันนี้ซึ่งถ้าเกิดเรานำเจ้ารูปผงอันนี้มาทดสอบดูนะครับเรามาละลายน้ำ
ฮะ ฮะ
ละลายน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันมีตะกอนตกอยู่ข้างล่าง
ครับ
ส่วนน้ำข้างบนเนี่ยเรานำไปการตรวจสอบโดยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์
ฮะ
ผลปรากฏว่าไม่มีสารสำคัญเลย นะครับเพราะสารสำคัญยังคงอยู่ในตัวตะกอนมัน
นั่นหมายความว่าที่เราเห็นทั่วไปในตลาด
ครับ
ใส่แคปซูล
ครับ
กินขมิ้นชันดีต่อสุขภาพ
มันได้ผลน้อยมาก
อย่างนี้ พอกินเข้าไปจริงๆพอละลายน้ำเข้าไปจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ครับ
ก็คือว่าไอ้น้ำเนี่ยที่เห็นเหลืองๆเนี่ยคุณผู้ชมเอาไปทดสอบแล้ว
ไม่มีสารสำ
ก็ไม่มีสารอะไรที่มันอยู่ในน้ำนี่เลย
มันมีคือสารโคคูมินอยด์ในนี้แทบจะไม่มีเลยครับไม่ถือว่าไม่มีเลยครับผม
นิดหน่อย ไม่มี แล้วมันก็ตกตะกอนแบบนี้ทำให้เห็นว่ามันไม่
ใช่ครับ ละ
ละลายกับน้ำ
แล้วมันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
นี่คือผงขมิ้นชันทั่วไป
ครับ ใช่ครับ ครับพอเรานำเจ้าผงขมิ้นชันตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับมาสกัดเนี่ยนะครับนี่เป็นผงสกัดขมิ้นชันของพันแดงสยามที่เราใช้อยู่นะครับเราจะได้สารเคอร์คูมินอยด์นี่มีความบริสุทธิ์ถึง
ต่อครับ ครับ
99% ที่เราทดสอบมาเรียบร้อย
ซึ่งสารตัวนี้เป็นสารสำคัญถูกต้องไหม
ใช่ครับสารสำคัญแล้วพอนำสารสำคัญตัวนี้มาทดสอบการละลายน้ำคุณทีเห็นไหมครับว่ามันไม่ละลายเลยครับผม
ในเมื่อที่เรามีผงขมิ้นชันธรรมดาไปผสมน้ำไม่ละลายอย่างนี้เราสกัดออกมาแล้วกัน
ใช่ครับ
พอสกัดออกมาเราละลายน้ำดูอีกทีนึงเผื่อมันจะ
ครับ
work
ครับ
ปรากฏว่า
ไม่ work
มันก็ไม่ได้ละลายกับน้ำนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ น้ำก็ค่อนข้างใสเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะฮะ ก็ทำให้เห็นว่ามันไม่ละลายกับน้ำ
พอเรากินเข้าไปการใช้ประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยก็แทบจะไม่มีผลเลยครับ
เพราะมันจะไม่ดูดซึมเข้า
ใช่ครับทั้งที่งานวิจัยเนี่ยมีประมาณ
ร่างกาย
8,000 เรื่องนะครับของขมิ้นชันที่บอกว่าขมิ้นชันเนี่ยมีฤทธิ์ยับยั้งเยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็น
อ่าฮะ ฮะ
anti-cancer นะครับมะเร็ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือว่าเกี่ยวกับยับยั้งของ
ครับ
การอักเสบ
ครับ
นะครับหรือการ antimicrobial เกี่ยวกับเชื้อโรคอะไรต่างๆนานานะครับแต่พอ
อันนี้คือมีงานวิจัย 8,000 กว่าชิ้นที่จะบอกคุณสมบัติสรรพคุณของขมิ้นชัน
ใช่ครับ ใช่ ครับ แล้วทุกงานวิจัยจะสรุปตอนท้ายว่าเป็นที่น่าเสียดาย
ว่า
ที่ว่าสารสกัดตัวนี้มันดีมากแต่พอเรามาใช้ประโยชน์จริงมันยังมีข้อด้อยอยู่2ประการ
คือ
คือ1มันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ประการที่2ความคงตัวมันต่ำนะครับที่ผมเคยเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับทวนความจำอีกนิดหนึ่งก็คือว่าพอมันเข้าไปสู่ร่างกายแล้วนะครับผ่านจากกระเพาะไปยังพอไหวเพราะมีสภาวะเป็นกรดมันยังทนได้แต่พอไปถึงลำไส้เล็กเนี่ย
ครับ
มันจะมีน้ำดีไหลลงมาซึ่งน้ำดีมีสภาวะเป็นด่างแค่ไม่กี่วินาทีครับ
ครับ
มันก็จะสลายตัวเรียกว่า decompose ไปหมดเลยเพราะสารตัวนี้คือจะขับถ่ายออกไปหมด
ก็ไม่มีประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์ใดเลย ครับ
งานวิจัยทุกชิ้นก็จะลงท้ายด้วยอย่างนี้
ด้วยอย่างนี้ครับครับจนกระทั่งมีนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะครับก็พยายามที่จะทำงานวิจัยชิ้นนี้กัน
ฮะ ฮะ
แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งในประเทศไทยเราแล้วรวมทั้งโลกนะครับที่เราประสบความสำเร็จในแง่ที่ทำให้ขมิ้นชันในรูปที่เป็นอย่างเมื่อกี้
ฮะ ฮะ
เห็นไหมครับมันกลายละลายเป็นรูปนี้ออกมาได้
ฮะ อันนี้มาจากเคอร์คูมินอยด์ที่สกัดนี้ป่ะฮะ
ครับ ตัวนี้ครับตัวใช่ครับใช่ครับตัวนี้เลยตัวนี้เลยครับอันเดียวกันเลย
ตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ อันเดียวกันนะครับ
เนี่ยครับเนี่ยอันเดียว
แบบนี้นะฮะเคอร์คูมินอยด์และเอาไปผ่านกระบวนการที่อาจารย์คิดค้นขึ้นมา
ครับ ครับ ครับผม
ปุ๊บแล้วมันละลายกับน้ำ
ได้เป็นสภาวะนี้
เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับแล้วมีความคงตัวสูงด้วยครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเอาน้ำนี้ไปทดสอบจะ
พบก็
มีสารเคอร์คิวมินอยด์เต็มเลย
แน่นอนครับครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เรามีการไปทดสอบเอาไปใช้ความร้อนที่
ครับ
121.5 องศา
ครับ
เป็นเวลา1ชั่วโมง
ครับ
นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมันแค่ไม่ต้องถึง121นะครับแค่100องศามันก็แทบไม่เหลือละนี่เราใช้ 121.5 องศา1ชั่วโมงหลังจากด้วยแล้วเรามาวัดนะครับด้วยเครื่อง HPLC อีกครั้งหนึ่งผลปรากฏว่าสารสำคัญตรงนี้
ฮะ
ยังอยู่แทบจะสมบูรณ์ 100% เลยครับจากการที่มันเรามีการปรับปรุงให้มันได้สภาพนี้ออกมาแล้วครับ
ตัวนี้แหละที่ทำให้อาจารย์ได้
ใช่ครับใช่ครับ
รางวัล ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชมครับมีอีกหลายครั้งคือจะคงเรา 8 เหรียญทองแล้วนะฮะ
ครับ ทั้งหมด 8 เหรียญทองนะครับ ครับผม8เหรียญแล้วครับ
นี่คือเหรียญนะฮะ
เหรียญที่เราได้มาล่าสุดนะครับ
ผมขอชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับครับคุณทินครับ
เห็นวางอยู่ข้างหน้านี้อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้
นี่ของโรมาเนียครับผม
นี่คืออันล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมเป็นความภาคภูมิใจ
ครับผม ครับ
อันนี้ต่างชาติเขาต้องรู้จักอาจารย์แล้วนะ
รู้จักครับรู้จัก
โดยเฉพาะในแวดวงของ
ใน
นักนวัตกรรม
ไปครั้งนี้ต่างกับตอนไปมอสโกครับไปมอสโกนี่คือนะ กรรมการที่มาสอบถามผมเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลยพอเราคุยกันเนี่ยเขาก็จะงงและสงสัย
ครับ ครับ
แต่พอมาครั้งนี้เขาจะรู้ละ
อ่า
ว่ามันคืออะไร
ฮะ
ไมเซลคือยังไงที่มันออกเป็นต่างๆนานาแล้วก็จะมาคุยเชิงลึก
ครับ
นะครับว่ากลไกมันเข้าไปร่างกายจะเข้าไปยังไงต่อ
ครับ
ครับ
กฎเกณฑ์ในการตัดสินในครั้งนี้อาจารย์ฮะมันน่าสนใจนิดนึงนะอยากให้อาจารย์เล่านิดนึงครับว่า
ครับ ครับครับ คือการตัดสินของในยุโรปเนี่ยนะครับคือหนึ่งเขาเน้นว่าหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ในแนวสมุนไพรเนี่ยต้องมีความเป็นธรรมชาติสองต้องเป็นออร์แกนิกคือต้องเป็น
ครับ
ไม่มีการปนเปื้อนของเคมีแล้วก็อันที่สามเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีการจดลิขสิทธิ์หรือ
ครับ
patent แล้วมันจะได้มีความว่าเป็นอินโนเวชันนะครับแล้วอันที่สี่เนี่ยที่เขาเน้นก็คือว่าผลิตภัณฑ์นี้ต้องมีการทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางขายในตลาดได้แล้วจริง
อ๋อต้องขายแล้วได้ด้วยฮะ
คือถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีใจเฉยๆขึ้นหิ้งอย่างที่ท่านนายกพูดถึงนะงานวิจัยขึ้นหิ้งเนี่ยตัวต่างเขาเนี่ยใช้ความสำคัญคะแนนนี้จะตกไปทันทีเลย
อ๋อ
คือเขาต้องการให้เห็น
มันเหมือนไม่ได้ใช้จริงอ่ะ
ไม่ได้ใช้จริง
เหมือนวิจัยอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นหิ้งไว้อย่างนั้น
ใช่ครับซึ่งตัวนี้เขาจะไม่ให้ความน้ำหนักเลย
อ่า
แล้วพอของเราเราบอกว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราวางขายในตลาดแล้วได้รับการยอมรับแพร่หลายไปแล้วทั่วโลก
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ ทางนี้เขาให้น้ำหนักแล้วก็เขาจะขอยืนยันด้วยการมาดูเว็บไซต์ของเราแล้วก็ตรวจสอบของเราผ่านทางทุกวันนี้เครือข่ายมันตรวจสอบกันได้ ครับ
แล้วอาจารย์ก็ขายจริงอยู่แล้ว
ขายจริงแล้วก
ใช่มีหลาย็ตัวด้วยนะฮะ
เยอะครับขาย
ตัวนี้ผมชอบมาก
ครับครับคุณทิน
อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึง
ครับครับไอ้ตัวนี้ก็คือตัวเดียวครับคุณทินไม่ใช่นอก
อันนี้ส่วนตัว อันนี้ผมชอบมาก work มากฮะ
ครับคุณทินครับครับ
จริงๆอันนี้ work จริงแม่ผมก็ชอบ
คุณทินจำได้นะครับ ครับครับ
แม่ผมปวดเมื่อยบ่อยเนี่ยทาโอ้โห
โอ้คุณทินครับตัวนี้นะครับผมไปทดสอบให้กับ
work มากเลย
professor ของอิรักซึ่งเข้ามาในงานด้วยสองคนเป็นผู้หญิง
ฮะ ฮะ
เขาปวดตรงเข่าแต่ว่าแต่การที่เขาเป็นมุสลิมนะฮะก็ไม่สะดวกที่เราเปิดเข่าให้เราดูก็เลยนวดตรงข้อให้เขาดู
ฮะ ฮะ ฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะอีก2 วันต่อมาเขาตามผมตลอดเลยจนวันสุดท้ายของงานเพราะเราเอาไปแค่จำกัด
ฮะ ครับ
เพื่อมาขอตัวนี้สักกล่องหนึ่ง เป็น professor ทางด้านเคมีเลยครับ
โอ้โห
เขาบอกเขาชอบมาก
อันนี้ดีจริง
ดีจริงครับ